อุบลราชเกม ปี 2520 และเป็นนักมวยไทยสมัครเล่น สังกัดค่ายมวยเสนาพิทักษ์ของจังหวัดอุบลราชธานีผ่านเวทีการชกมวยมาแล้วทั้งหมด 9 ครั้ง สถิติชนะ 4 ครั้ง แพ้ 3 ครั้ง ชนะน็อก 2 ครั้ง ในปัจจุบัน ท่านเป็นข้าราชการบำนาญและเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้า นักกีฬาวิ่งคบเพลิงท่านนั้นคือ เรืออากาศเอกนิรันดร์แสนทวีสุข ค่ะและตอนนี้นะคะสัญลักษณ์ของการแข่งขันภูนกแซวเกมครั้งที่ 31 นะคะก็ได้ลุกโชติช่วงอยู่ด้านหลังนะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็เป็นสัญลักษณ์นะคะอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะคะหลังจากเป็นสัญลักษณ์ของพิธีเปิด ประวัตินักกีฬาอาวุโส เกิดเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2509 ณ บ้านเลขที่ 1 หมู่ที่ 8 ตำบลบ้านเป้า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ เป็นบุตรของนายอ้ม นางศรีดาดวงพมร การศึกษาสำเร็จชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ด้านกีฬาเป็นตัวแทนอำเภอเกษตรสมบูรณ์เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อคัดเลือกตัวแทนเขต 3 จังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเทศบาลสัมพันธ์ของจังหวัดชัยภูมิชนะเลิศอันดับที่ 1 ที่เทศบาลอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ ชนะเลิศอันดับที่ 1 ที่เทศบาลตำบลคอนสารอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิชนะเลิศอันดับที่ 1 ที่เทศบาลตำบลหลวงสิริอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ ชนะเลิศอันดับที่ 1 ที่เทศบาลจตุรัสอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ ในนามนักกีฬาเซปักตะกร้อสังกัดเทศบาลตำบลบ้านเป้า เข้าร่วมการแข่งขัน กีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิชนะเลิศอันดับที่ 1 ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองขาอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิชนะเลิศอันดับที่ 1 ที่องค์การบริหารส่วนตำบลโดนกอกอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิชนะเลิศอันดับที่ 1 ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านบัวอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ และในนามสังกัดนักกีฬาเซปักตะกร้อเทศบาลตำบลบ้านเป้าชนะเลิศอันดับที่ 1 กีฬาภูนกแซวครั้งที่ 28 ชนะเลิศอันดับที่ 1 กีฬาภูนกแซวเกมครั้งที่ 9 ชนะเลิศอันดับที่ 1 กีฬาภูนกแซวเกมครั้งที่ 30 ในนามสังกัดนักกีฬาเซปักตะกร้อสีแดง นักกีฬาอาวุโสท่านนั้นคือ นายจักรพงษ์ดวงพมร ผู้ใหญ่บ้านบ้านเป้าหมู่ที่ 8 ตำบลบ้านเป้า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ
ขอให้ นักกีฬาทุกคน กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอประกาศตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น และขอปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้า จะแข่งขันกีฬา ด้วยจิตใจของนักกีฬา อันแท้จริง
ค่ะลำดับถัดไปนะคะเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีนายสายชนลาภคุณรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้านะคะได้ ขึ้นแทนและขอเรียนเชิญหัวหน้าราชการทุกภาคส่วนนะคะตั้งแถวด้านหน้ากองอำนวยการเรียนเชิญค่ะ